ผมไปทำถนนดีมาละสิบสามปีก่อน มันไม่มีคนเลยนะกว่าจะมาวันนี้เขาเรียกว่าไม่อดทนไม่เหี่ยใช่ไหม
ครับ
จนกลายเป็นถนนดีมาเลยเดี๋ยวนี้เขาเรียกที่บูย่า
ชิบูย่าไทยแลนด์เชียงใหม่
เชียงใหม่นะ คือมันเป็นสิ่งที่เราเราเชื่อเรามองเห็นแล้วเราคิดว่าเป็นไปได้แต่ตรงกลางอุปสรรคเต็มไปหมดเลยใช่ไหมผมพูดถึงเขาชีจันทร์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้ถ้าวันนี้คุณไปดูแล้วคุณตามบ้านแน่เลยใช่ไหมมึงทำอะไรมองซ้ายมองขวานอกจากหมาแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะไม่รู้จะหาลูกค้าที่ไหนผมก็บอกว่าที่นี่จะมีคนอยู่เป็นร้อยร้อยพันพันหรือว่าบางคอนเสิร์ตผมจะจัดเป็นหมื่นคนเลย
ครับ ครับ
เงี้ยเดี๋ยวกุมภาผมก็จะจัดคอนเสิร์ตนะแปดพันละ
อืม
พอเราจัดปุ๊บคนนี้จัดคนนั้นสร้างคนนี้จัดเดี๋ยวมันก็มาแต่ผมไม่ได้เป็นผู้ว่านะหรือในอำเภอต้องสร้างความเจริญผมทำธุรกิจไปพร้อมๆกับสร้างเมือง
อืม
ผมติดใจตรงสร้างเมืองด้วย
อืม
แต่ธุรกิจผมว่าได้กำไรนะแต่ข้างหน้าขาดทุนนะถ้าถ้าบอกว่าสมมติผมไปซื้อที่ตรงนี้แล้วได้กำไรเฉยๆแล้วไม่มีความ
ไม่มีความเจริญเกิดขึ้นก็ไม่ happy
ถ้าเรียกได้ผมไม่เอาแล้วกันไม่ใช่อย่าหาว่าคุณหญิงไม่เอาตังค์ตังค์ผมก็เอาแต่ผมอยากได้ความภูมิใจด้วยแล้วผมอยากได้สำคัญกว่าความภูมิใจคือผมนะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเจริญ
ครับ